มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เปิดคำแปล วลีเด็ด ฟิลลิป สุดฮาในละครธิดาซาตาน เรียกได้ว่าช่วงนี้ยาคลายเครียดได้อย่างดีนะคะสำหรับละครธิดาซาตาน ที่มีฟิลลิป ณัฐธนพล ทินโรจน์หรือว่าฟิลิปเดอะเฟสนะคะ เป็นพระเอก ผ่อนคลายกันไปแบบสุดๆในช่วงสถานการณ์ตึงเครียดแบบนี้ เมื่อหนุ่มฟิลิปนั้นปล่อยวลีเด็ดออกมา แต่ว่าทำเอาฮาไม่น้อยค่ะ โดยหนุ่มฟิลิปนะคะ เกิดแล้วก็เติบโตที่เมืองสต็อกโฮล์มประเทศสวีเดน ซึ่งมีพ่อและแม่เป็นชาวไทยอาศัยอยู่ที่นั่นนะคะ ฟิลิปเองพูดได้สามภาษาก็คือภาษาสวีเดน ภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาไทย แต่ด้วยเนื่องจากเขาเองเกิดแล้วก็เติบโตที่สวีเดน ทำให้เขาพูดไทยไม่ชัดค่ะ งานนี้ชาวเน็ตพากันตั้งคำถามว่าสิ่งที่ฟิลิปนั้น สื่อสารออกมาแปลว่าอะไรบ้าง ล่าสุดนะคะเพจวุ้นแปลภาษาก็จัดให้วลีเด็ดสุดฮาจะมีอะไรบ้างไปดูกันค่ะ ยายทางใส พรุ่งนี้ไอสะขยี้ยูให้แหลกคือ วลีก็คือ ยายทานใส พรุ่งนี้ฉันจะขยี้เธอให้แหลก ฮัดเชย ฮัดเชย วลีก็คือเร็วอีก เร็วอีก จูมีสิทธิ์พูดถึงแม่ไอ วลีก็คือ คุณไม่มีสิทธิ์พูดถึงแม่ของผม ยายมาขโมย มาสายละก็ใหม่ซ้ำนึกอีก วลีก็คือยายแมวขโมยมาสายแล้วก็ไม่สำนึกอีก ใหญ่วกคุโวย วลีก็คือยายหัวขโมยมั้งนะ อันนี้ยากอะ อยากกิโยโพจนเนื้อเต้นเลยใช่ไหม วลีก็คืออยากอยู่ที่นี่จนเนื้อเต้นเลยใช่ไหม มั้งนะ อันนี้ก็ยากเหมือนกัน อย่าลืมเอาซองมาแจกล่ะ ไอจะได้ช่วยใส่ซอง ยูก็ได้มีทุนไม่ต้องเอาตัวเวอะไปแลกกับใครอีก วลีก็คือ อย่าลืมเอาซองมาแจกล่ะ ผมจะได้ช่วยใส่ซอง คุณจะได้มีทุนไม่ต้องเอาตัวไปแลกกับใครอีก นี่คือบางส่วนนะคะ ขอขอบคุณ Facebook บุญแปลภาษาและขอขอบคุณสยามทูเดย์ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ